ธิดาลาวเขาทำอะไรกันน่ะ เราอยู่กันที่ศาลแม่ฮันนี่ศรีอีสานนะครับตอนนี้ สวัสดีครับ วันนี้มาหาพี่ธิดาลาวเหรอครับ เจอพี่ธิดาลาวยังครับ เห็นพี่ธิดาลาวหรือยัง เห็นหรือยังนู่นพี่ธิดาลาวอยู่นู่น คุยกับปู่ดาวอยู่ครับ สวัสดีครับ เจอหรือยัง เจอพี่ธิดายัง เจอแล้ว น้องนับโดนะครับ อันนี้อาจารย์โน่ครับ กำลังเสร็จระบบกันนะครับ ตอนนี้พ่อดาวเดินทางมาถึงหน้าศาลแม่ฮันนี่แล้วนะครับ คนน่ะธิดาน้อยเฮา ธิดาลาวครับ
ถ่ายอยู่ใช่ไหมอันนี้
ยังไม่ได้ตั้งกล้องเลย เซตระบบอยู่
แล้วหนูขอดู ทำไมมันมืดจังเลย
รำดีๆ นะ ใครอ้าปากกว้างๆ สิ พี่จะซูมเข้าตรงปากเลย ดูนี่ จะซูมให้ดู นี่ ดึงเข้าไปเลย เห็นไหมล่ะนี่ เจอแน่ละวันนี้ เจอแน่ละ หน้าน้อยๆ ดีซูมมันใหญ่ส่ำกระด้ง ดีใจไหม
ดีใจด้วยเห็นปู่ดาว
ปู่ดาวมาหาถึงที่เลย ดีใจมากเลย อยากสวยไหมล่ะวันนี้
สวยทุกเวลาเลย
สวยบอกตากล้องสิ ใครอยากสวยมาเอามา 200 ไปถวายเพลนะ โอ้ นี่ น้องที่ล่าเล่าครับมาถวายเพลนะครับ ก็นั่งข้างไกลข้างกันกับยายคุณยายแพงนะครับผม ส่วนทางพุ่นจะเป็นศาลแม่ฮันนี่ เพราะว่าแค่ไปผูกสายสิญจน์มาแต่ผลเมื่อกี้ วันนี้เราก็อยู่กันที่บ้านเมยนะครับตอนนี้มาถวายเพล มาถวายเพลก่อนนะครับตอนนี้
นี่บ้านตรงนู้นคนไปเฮ็ดด้วยนะ
ถามน้องสิ ถามน้องนับโด
น้องนับโด
เหม็นไหม
เจอเสร็จแล้ว
ไม่ใช่เหม็นกุยไหม เหม็นกุยหรือเปล่า
ถามน้องที่เหม็นกุยพี่จาไหม
เหม็นกุยอะไรหนูอาบนะ
อะไร
หายหนาเลยอีก
มันยังไม่ได้บอกว่าหนูไม่อันนี้เลยนู่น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  หมอลำดังเลยนะพี่น้องหมอลำน้อย นี่ก็เป็นหมอลำดังนะครับ
ยิ้มยิ้ม
ยิ้มหล่อๆนะนับโดอย่าไปยิ้มสวยนะลูก
ยิ้มสวย
ไม่ใช่ยิ้มสวยไม่ได้
ได้
ต้องบอกให้น้องยิ้มหล่อสิ
นี่
<laughs>
หน้าบานเลย เอาใหม่น้องใหม่
ยิ้มหล่อเหรอ
มันออกนอกหน้าไปลูก ยิ้มออกนอกหน้า
ไอ้นี่ไม่ยิ้มหล่อ
ยิ้มพอดี
ไม่ใช่ครับบอก
หล่อเกินไปให้ยิ้มเยอะ
เอา
ส่วนแม่เตรียม
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ มีเพลงที่สวยปะประเดะ ที่สวย
เดี๋ยวพี่ปันจะถามน้องโดกันนะ
พี่ธิดาสวยไหมลูก สวย
น้องโด พี่ถามหน่อยในนี่สามคนนี้ใครสวยที่สุด ใครสวยที่สุด
พี่ดาราสวย
ธิดาลาวสวยที่สุด
สวยที่สุด
เจี๊ยบสวยกว่า
กู้อย่าว่าพี่เถอะเว้ย อย่าว่าพี่เถอะเว้ย
พี่เจี๊ยบสวยกว่า
คนไหนสวย คนไหนสวย
ไหนคนไหนสวย
คนไหนสวย คนไหนสวย
นับโดน้องนับโดครับ น้องนับโดเคยเห็นทวดเจี๊ยบไหมลูก
พระสวย เอาโดมพูดว่าพระ
อะไรนะ หืม
น้ำโดมพูดเองนะ
ว่า
พี่ดารา
อุ้ย
ไปไม่เป็นเลยอ่ะไปถาม
ใครนะสวย อยู่ในนี้เลย
เอาแค่สามคนนะ
สวย ให้200
จ้างน้อง200จ้างเฮ็ดหยังนั่น
มีพี่ดารามีพี่ปรารถนามีพี่ไอซ์ใครสวย มีพี่ดาราพี่ปาพี่ไอซ์ใครสวย ใคร
รู้แล้ว ดีใจไหมดีใจ แค่นี้แค่นี้
แค่นี้แหละ <laughs> ไม่แค่ไหนหรอกแค่นี้
ตรงว่า ดีใจเท่าไหร่ เท่าไหร่
เท่าฟ้าไหม
เท่าฟ้าไหม
คนนี้สวยไหม
คนนี้สวยไหม
พี่ดา
นี่งามอยู่ อย่าว่าแต่เจ้าของคนบึงกาฬน่ะกับผู้งามอยู่ สู่สารคามบ่ได้ดอก อย่าว่าดอก
มันแม่นอีหลีบ่โยม อันนี้บ่หยอกเด้อ แม่นอีหลีบ่เขาว่าจะว่าสารคามเข้าไปไปสารคามน้ำบ่ตอกมันแม่นอีหลีบ่เรื่องนี้
บ่ต้องแต่ว่ามันหนึ่งหลายคือเก่าค่ะ
ไอ้พ่อมันนะ
ท่วมทุกปี
กันว่าจะกี่กับเที่ยวหัน8 ปีมันก็เที่ยวเรียนสารคาม มาที่มาหันกับมานี่ มาหนองแปนมาของไทย อ้าวอนุโมทนาสาธุ โยมเนาะ กวดน้ำ กวดน้ำเขาจะ อุทิศ อุทิศก็ เป็นไปได้เขาก็บอกชื่อบอกนามสกุลเพิ่นนั่นล่ะ บอกนามสกุลเพิ่นเด้อ ลูกหลาน เพิ่นไปโดนแล้วครับ
เพิ่นมี อยู่จำวัดอยู่เดี๋ยวนี้เป็นเจ้าอาวาสอยู่มีหลวงพ่อตุ้มแต่ว่าปีนี้แล้ว
สุทิศนั่นแหละหลวงพ่อตุ้ม
หลวงพ่อตุ้มเพิ่นซื้อนี่บ่
แม่น เออ
แต่ว่าวันนี้ที่หลานอาจารย์ไปอยู่นำ
บ่
ไปอยู่นำก็ที่
ตอนนี้ก็ได้ถวายเพล แล้วก็เพิ่นเนี่ย ซักอนิจจาอามิฮันนี่ เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้เรามา เสร็จระบบกันนะครับ เลยก็แล้วกันนะครับ วันนี้รับหน้าที่เป็นตากล้องครับ